ท่องโลกวิจัยไปกับสบว สวัสดีครับ ท่องโลกวิจัยไปกับสบววันนี้หลาย ๆ ท่านคงจะชื่นชอบผลไม้ไทยกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ เช่นเดียวกับในตลาดต่างประเทศครับ ที่มะม่วงน้ำดอกไม้ได้กลายเป็นสินค้าส่งออก ที่เชิดหน้าชูตาให้กับประเทศไทยของเรา แต่ก็ยังมีปัญหาที่เกษตรกรต้องประสบอยู่บ้าง นั่นคือการสุกงอมของผลที่ส่งผลต่อความเสียหายในขณะส่งออก ศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยว ในกำกับของสำนักพัฒนาบัณฑิตศึกษา และวิจัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้ทำการศึกษาถึงวิธีที่ใช้ในการคัดเลือกผลอ่อนแก่ คือการสังเกตการจมการลอยในน้ำเกลือ จากนั้นจะใช้การจุ่มในน้ำร้อน 50-55 องศาเซลเซียส และลดอุณหภูมิน้ำทันทีด้วยน้ำเย็น เพื่อควบคุมโรค ซึ่งเป็นวิธีที่ได้ผล และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการส่งมะม่วงน้ำดอกไม้ออกจำหน่ายในต่างประเทศได้ดีครับ
สอบถามข้อมูลได้ที่โทร 022529467-8 ต่อ 103 ในเวลาราชการ